สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกสาวหล่าอยากไปอยู่ท่งนา Channel มื้อนี้อีหล่าก็พาพี่พาน้องเนาะจ้ะเนาะ มากินเนาะจ้ะเนาะ ตำเนาะจ้ะเนี่ย ตำซั่วน้อยๆนี่ คิดอยาก คิดอยากก็ตำพอเหยาะเหยาะ พออยากเนาะจ้ะเนาะ มา อันเครื่องเคียงก็มีผัก ผักชะอมน้อยๆเนาะ แล้วก็หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ ซั่วครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ อยากกินน้อยๆแหมพอได้หายอยากเนาะจ้ะเนาะ เวลานี้เนาะ เพิ่งจะตื่นนอน มาจ้ะ มากินนำอีหล่าเนาะจ้ะเนาะ มาเลยบ่เว้าหลายมันสิเซ็ง ซดก่อนนะคำแรก อุ้ยเบิ่งน้ำ นี่ก็มีอันหัวกุ้งหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อื้อ มีหัวกุ้งหน่อยหนึ่งกับตีนไก่หน่อยหนึ่ง เหลือ อืม แซ่บ นึกอยากไหมค่ะ เพิ่งตื่นนอน อืม เบิ่งกุ้ง เห็นบ่ล่ะ เบิ่งกุ้ง อืม นี่แคบหมูหน่อยหนึ่ง ลองชิมมั้ง ข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะเนาะ คือสิแซ่บ อืม มื้อนี้มาในลุคผมยาวนะจ๊ะ ตื่นนอนมาเลย อืม ตื่นมายามใดก็อยากกินเนาะจ๊ะเนาะ อยากกินอยากกินด้วย อืม เบิ่งกุ้ง อืม กระเทียมด้วย หัวกุ้ง ขัวเนย แซ่บ บ่ถิ่ม อยู่ประหยัดเด้ คือมาไม่หยังก็ คือด้วยเอาพี่น้อง อืม เบิ่ง ตำน้อยเดียว อืม เอาเนาะ น้ำปลาแดกอันนี้นัวแห้ง อ่ะบ่ได้โปรโมทแล้วจ้ะ แต่ของเขาแซ่บอีหลี ปลาร้าต้มสุก เพื่อนกันว่าซั่น เนาะจ้ะเนาะ อันบ่ได้โปรโมทดอกหันหาว่า พี่น้องคนใดอยาก อยากรู้ว่าอีหลาใช้น้ำปลาแดกอิหยังตำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ล่ะ ตีนไก่ มีอยู่หน่อยหนึ่ง อัน ผักก็บ่ได้มีหยังหลาย เนี่ยพี่น้อง เพื่อผู้ใดอยากกินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะปลาแดก แซ่บๆ โอ้ย วันนั้นของเดือนสิมา เป็นคือกันบ่จ้ะ อ๋อ ดึกปานใดก็ ลุกมาเด้ เบิ่งน้ำ กุ้ง อันกินว่า ขออภัยค่ะ อันว่า ถามว่ากินหมดบ่ บ่หมดดอก อืม แคบหมูเขายังคือกรอบแท้ ผักกะเหี่ยว อืม เผ็ด ส่วงเลยบัดนี้สิไปนอนยามใด มื้ออื่นเข้ากะ อืมอีหลาเผ็ด เผ็ดแต่แซ่บเด้อ อืม กระเทียมโทนแซ่บ กินบ่หมดดอก พอหายอยาก เนาะจ้ะเนาะ อืม นัวสมชื่ออีหลีแหละปลาแดกตัวนี้ อืม อืม บ่ได้เอาน้ำมา อีหลาเผ็ด โอ้มันเซาบ่ได้แหม อุ๊ย อืม เผ็ดแรง กินบ่หมดดอก อืมอีหล่าก็จะพอก่อนเนาะจ้ะเนาะ พอส่ำนี้ก่อนเผ็ดแรงตาแดงหมดแล้ว สิให้ อัน อีหล่าก็ขอฝากให้เด้อจ้าฝากเพจนะเนาะเนาะ เผ็ด เว้าบ่ได้อีหล่าไปอีหลีเผ็ดแรง